สุดยอดแห่งความหรูหรา Mercedes Benz S สามร้อย L ที่จัดเต็มด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มาด้วยขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน วี หก สามพัน ซีซี แรงม้า สองร้อยสิบเก้า แรงม้า เริ่มที่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าโครเมียม พร้อมโลโก้ดาวสามแฉก เป็นเอกลักษณ์ของ Benz นะครับ คันนี้มาพร้อมกับไฟซีนอน และไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ที่กันชนหน้ามีไฟ Daytime Running Light นะครับ ซึ่งสามารถเปิดปิดการใช้งานได้ ห้องโดยสารหรูหราตามสไตล์ของ S-Class นะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า สิบสอง ทิศทาง มี Memory Seat ให้ สาม ตำแหน่งนะครับ มีชุดมาตรวัดและจอแสดงผลสำหรับระบบ Command Display ปุ่มควบคุมอยู่ที่สวิตช์ใกล้ที่วางแขน คันนี้เนี่ยมาด้วยระบบเครื่องเสียงของ Harman Kardon นะครับ ระบบเกียร์มี สาม โหมดนะครับ มีโหมด Comfort Sport และ Manual ภายในห้องโดยสารมีไฟ Ambient Light เปลี่ยนได้ สาม สี และปรับความสว่างได้ ห้า ระดับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น Facelift นะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบเต็มนะครับ พร้อมไฟเบรก แอล อี ดี นะครับ ท่อไอเสียเป็นท่อคู่ออกซ้ายขวานะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางสไตล์ S-Class นะครับ พร้อมฝาท้ายแบบไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ เรามีรถหลายรุ่น หลายยี่ห้อให้ท่านได้เลือกชม ติดต่อเข้ามาทาง Facebook ไลน์ แอด หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับ สวัสดีครับ